ท่านผู้ชมครับ Sport Unlock อี พี สาม ครับ เรายังวนอยู่ที่เรื่องของโอ้โหของใหญ่ครับ แล้วก็ของสำคัญนั่นก็คือเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับ กิจกรรมกิจการต่างๆ มากมายในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะครับ เคยมีผู้สื่อข่าวอาวุโสท่านหนึ่งนะครับ เราไม่บอกครับว่ามาจากไหนว่าชื่ออะไรนะครับ กิตตนวพันธ์วชิระบ้านกลางนะครับ ของไทยโพสต์ เคยบอกว่าไอ้บีมดู บอลนี้นะมันจัดกันเยอะมากเลย มันเคยประสบความสำเร็จอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ มี สี่ ข้อที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สี่ ข้อล้อหมุนเรามาลุนบอลไทยกัน สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ ต้องมาลุนกันต่อสำหรับ สี่ ข้อที่จะต้องเคาะออกมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะโปรครับ เพราะว่าพี่สรันเนี่ยอยู่ในช่วง รอยต่อสำคัญ จากดูบอลแถมตลก ซึ่งผมเนี่ยไปดูตลกแถมบอลนะ ไม่ ไม่สนเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บผมก็ไปเดินมาบุญคลองผมต่อเพราะเมื่อก่อนเตะหนามเทพ <laughs> นะฮะทีนี้สี่ข้อ ข้อหนึ่งค่าตั๋ว ข้อสองในเรื่องของของที่ระลึกต่างๆ merchandise ข้อสาม sponsorship แล้วก็ broadcast เอาละครับ มันเป็นเส้นทางสิบปีที่พี่สรันบอกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันโตขึ้น
ดีขึ้น
มันดีขึ้น
แต่ยังไม่ยั่งยืน
มันจริงขนาดไหน
ดีขึ้นแต่ยังไม่ยั่งยืน ดีขึ้นแต่ยังไม่สามารถ
เพราะว่า บอลไทยครับโปรชาวเขาบอกว่ามันเหมือน เหมือนขาขาแขนขวาใหญ่ แขนซ้ายเล็ก มันมันโตไม่เท่ากัน
แขนขวาคืออะไร
อะไรนะฮะ
ทีมชาติ
เอ่อ
แขนซ้ายคือบอลโปรลีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่นะซึ่งบางทีในในขณะเดียวกันเนี่ยในในลีกเดียวกันเนี่ย
อ่าโอเค
แค่ลำดับมันต่างกันไม่เยอะแขนกับขาก็ไม่เท่ากันแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
คือเอ่อไอ้สี่อย่างที่พี่บีเกริ่นมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันคือพื้นฐานรายได้
ครับ
อันพึงจะมี
อืม
เอ่ออย่าไปนับพวกพี่ๆที่เขามี เอ่อธุรกิจที่เอื้อเฟื้อกันได้ ก็คือว่าถ้าเกิดเราพูดถึงฟุตบอลเพียวๆอ่ะไอ้สี่ขาเนี่ยคือเป็นสี่ขาสำคัญที่ควรต้องมีอย่างยั่งยืน
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณตั้งขึ้นมาถ้าคุณตั้งสโมสรขึ้นมาเพื่อจะโปรโมทสินค้าในทางอ้อมอันนี้ก็ไม่ว่ากัน
ซึ่งอันนี้นะ อืม โอเค
อันนี้อย่างเอ่ยชื่อได้ไม่ไม่ไม่เสียหายอย่างเช่น สโมสรโอสถสภาในอดีต
โอเคครับ
ซึ่งซึ่งโปรโมทตัวสินค้า
โอ้เต็มมากโอสถสภา เอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีตอนนั้นนะฮะเต็มมาก
อ่า อ่า เก๊กคูลูกทัพฟ้า
โอ้โหครับ
ก็โปรโมทสินค้า
ดูแล้วเนี่ยตานี่แข็งปักเลย
อ่า ตาเหรอ ตาเหรอเอ่ออินซีเอ่อเพื่อนตำรวจ
เพื่อนตำรวจ อ่าอินซีนี่เป็นเพื่อนใครไม่ได้เลยนะครับ
ก็ ต้องยกให้เพื่อนตำรวจเลย
อ่าแต่ว่าไปที่ไหนนี่สบายเลย
ใช่ใช่ใช่
เจอดงเจอด่านบอกคุณใครอ่ะอินซีทุกคนรู้จักเลยเป็นเพื่อนตำรวจ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วอาจจะมีเอ่อสโมสรที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำมาเพื่อเอื้อ
อืม
กับกิจการหรอกแต่ว่า คณะบริหารเนี่ยรักในกีฬาอย่าง อย่างเต็มหัวใจอย่างนี้อย่างอย่างเมืองทองเนี่ยอย่างพี่วิ
ครับ อา
ท่านรักมากๆท่านก็เลยสร้างสร้างขึ้นมาอ่ะนี่กลับมาตัวไอ้ตัวเมนสี่ตัวที่ว่าทำยากอะ
ใช่ อืม
ถ้าพูดกันตรงๆจริงๆนะมันก็มาจากคำเดียวคือ popularity
ครับ
สี่เรื่องเนี่ยย้อนกลับไปก็คือก็บอลคุณไม่มันบอลคุณไม่สนุกบอลคุณลงไปแล้วไล่ไล่เตะคนอื่น
อา อา
ห้อง
บอลแถมมวย
เอ่อห้องน้ำคุณชีอีมากเลยอย่างเงี้ยโสโครกมากเลยคุณให้ผมจ่ายสามหมื่นอย่างที่พี่บีพูดเหรอ
อืม อืม ๆ ๆ
จ่ายสองร้อยก็บุญแล้วอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีส่วนส่วน
<chuckles>
ที่ต้องแก้ไขปัญหากันอย่างเป็นระบบอย่างจริงจัง
นี่พอเห็นอันเนี้ย ก็คือพูดถึงห้องน้ำอะโป
ครับ
เราเห็นว่าห้องน้ำเนี่ย คือห้องน้ำสนามบอลนะฮะ ห้องน้ำที่เยอะที่สุดในโลกคือเวมบลีย์
เออ
เข้าสบายเลย สองพัน กว่าห้องนะครับ แต่อย่าเข้าไปนอนนะครับ เข้าไปปรับ <chuckles> ทิ้งทุกข์อย่างเดียว ห้องน้ำสนามบอลกับห้องน้ำในสนามกอล์ฟเนี่ย เอาแค่ตรงนี้ก่อนอะ
อืม
ผมต่างกันเยอะเลยนะครับโป
เออ
ครับ
เอ่อ โปเคยเข้า เข้าสนามกอล์ฟจนบ่อยแล้วล่ะ
เออ
เข้าสนามบอลเป็นไงบ้างอะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
<chuckles>
ไม่เพราะอย่างเงี้ยก็คือต้องดูคนเข้าไงเพราะสนามกอล์ฟมันก็มีคนเข้าประมาณสัก ร้อยกว่าคนนะ
อ่า
อ่าแต่สนามบอลมันเยอะไงมันก็แล้ว
แล้วถ้า ถ้าดูคน
อันนั้นต้องทำปรับ
มาจาก
เดี๋ยว
อ่ะ ถ้าปรับอ่ะ
ถ้าดูคนเข้าทำไมห้างถึงอยู่ทำไมคนเข้ามากกว่า
อ่า อ่
โอ้โห
ถึงเดียวนะ
า
ว่าห้างมีคนทำความสะอาดตลอดอ่า
นั่นไง
นั่นไง
นั่นไงประ
ไม่ได้แต่ผมมาสงสัยพูดเรื่องเนี้ย
อืม
ผู้หญิงผมไม่รู้แต่ผู้ชายเนี่ยว่าทำไมผู้ชอบฉี่ออกนอกโถ
อืม
เออ
อันนี้ไปหาในรายการ
เอ๊ะ ทำไมไม่แล้วไอ้นี่คือปัญหาที่มันทำให้สกปรกไงแล้วมันก็มันก็ฉี่นี่ไอ้นี่ก็
รายการ
อ่า
มากลัวฉี่ก็ถอยถอยถอยจนกระทั่งแม่งออกข้างนอกอ่ะ
เออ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  ต้องจัด ต้องจัดช่วงขึ้นมาคิดก่อนยิงนะฮะอันนี้ <chuckles> เออ
อ่ะอ่ะสุดท้ายก็คือกลับมาอ้าวไม่มีคนทำความสะอาดมันก็เลยหมักหมมไปเรื่อยๆอืม
คือคือทุกอย่างอยู่ที่การจัดการ
ครับ
ทุกอย่างทั้งสี่เรื่องย้อนไปที่เรื่องการจัดการหมด ทั้งสี่เรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณขายตั๋วไม่ดี
อืม
ก็ผลงานคุณไม่ดี
ครับ
สสนามคุณไม่ดีห้องน้ำคุณห่วย
เออ
เห็นไหมที่จอดรถก็ห่วยแตก
ไม่มี
เออสนามคุณเนี่ยพอพอฝนตกลงมาแล้วกลายเป็นสนามควาย
อืม
เอ่อเล่นน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะเตะกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องของการจัดตัวไอ้อ่า
ครับ
seasoning การจัดฤดูกาลอีกอ่า จะจัดหน้าฝนทำไม สมัยก่อนมีคนถามจัดทำไมครับ
อา อาใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะอ่า ซื้อ merchandise อันนี้อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ เสื้อเสื้อเนี่ยมันขายตามความสำเร็จของของทีม
อา จริง อันนี้ถูก
ถูกไหมถูกไหม เราเรายังไม่อยู่ในในวิถีของฟุตบอลอังกฤษที่ ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีเขาทำสำรวจมาว่า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมี ยี่สิบ ทีม อันดับหนึ่งถึงอันดับ ยี่สิบ เนี่ยนะจะมีคนดูมากที่สุด เฉลี่ยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน คือความจุมันไม่เท่ากัน แต่จำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยเขา เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วร้อยที่เนี่ยว่างสักจุดสองที่อะไรประมาณนี้เป็นต้น
ใช่
ให้ทายว่าอันดับ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกอ่ะ คนเข้าดูเฉลี่ยทั้งฤดูกาลนะ ทีมตกชั้นนะ วัดทั้งฤดูกาลและคนดูเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ผมอ่าก็เดาว่าน่าจะประมาณสัก หกสิบหกสิบถึงเจ็ดสิบอ่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่ขนาดนั้นเลย
โอ้โห
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
จริง
เออ
ทั้งที่มึงตกชั้นนะ
เออ
ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยทีมตกชั้นไม่มีใครดูนะ
ครับ
ไม่มี
อืม
นั่นก็คือมันเป็นวัฒนธรรม
ไม่มี
แสดงว่าแฟนเขาแฟนเขายึดมั่นอยู่กับ
ของเราอีกเหมือนกัน มันเป็นยิ่งกว่า
อ่า
ฟุตบอลมันเป็นยิ่งกว่าการมันเป็นยิ่งกว่ากีฬามันเป็นวัฒนธรรม
ครับ
มันเป็นศาสนามันเป็นความลึกซึ้งเกี่ยว
ไม่แต่ว่าอยู่ยุคหนึ่งนะ ผมยังซื้อเสื้อเมืองทองสมัยที่มันเข้ามาใหม่ๆที่
อ่า อ่าเป็น เอสซี จีเมืองทองนะฮะ
ใช่เอส จีเมืองทองเนี่ยผมยังยังซื้อใส่นะ
อ่า
ทั้งที่ไปดูครั้งเดียว ตอนนี้โอ้โหฮิตมากๆบุรีรัมย์กับ
มันมีมียุคตอนนั้นอะ เสื้อบอลกำลังเสื้อบอลไทยขึ้นมาก
อ่าเสื้อ ใช่แล้วก็เต็มสนามทั้งหมดนะตอนตอนสมัยนั้นนะนั่นตอนนั้นที่บางยีเป็นนายกมั้งเนาะ
อ่ะใช่ ครับ
อืม
ที่ที่ทำงานเข้ากับเอ่อพี่ละวิดีๆ
อ่าพี่
อืม
เนี่ยเออแบบ
อืม
แล้วก็คนที่เชียร์บุรีรัมย์ก็มีเยอะอะไรก็เยอะคนก็ซื้อเสื้อใส่กัน
อืม
มันมีความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับเฮ้ยนี่อยู่ในสถานการณ์บอลอังกฤษหรือเปล่าวะเนี่ย
เยอะแยะ
อืม
พรีเมียร์ลีกเมืองไทยตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะไปดีแล้วนะ
อ่า
อ่าไปได้ดี
แต่มันก็มีหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
เอ่อฟุตบอลสโมสร โทษเอาพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
แบรนด์ดังๆอ่ะอยากจะไปเป็นเอ่อแบรนด์ที่เป็น Official Brand เนี่ยแบรนด์จ่ายเงินสโมสรนะ
อือฮึ โอ้ ใช่ฮะ
บ้านเราที่สั่งผลิตนะ
ใช่ สั่งผลิต
เราต้องสั่งผลิตนะแต่ว่าของเขามาจ่ายเงินเพื่อให้ใช้แบรนด์เขานะ
อังกฤษเนี่ยเริ่มมีแบรนด์เข้ามาครั้งแรกก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดสี่เป็น Umbro
อืม
แล้วก็เป็นหลังจากนั้นก็เป็นแบรนด์ในประเทศก่อนก็คือ Admiral ใช่ไหมครับแต่ว่าพอยุค แปดสิบ เนี่ย Adidas เริ่มเข้า อะไรต่างๆเริ่มมาแล้วก็ชิงกันจนเป็นเรื่องราวฟ้องศาลไปแล้วอย่าง New Balance ซึ่งลิเวอร์พูลอยากหนี
อืม
New Balance
อืมอืม
เพื่อไปหา Nike
อืม
สุดท้ายก็หัก Nike มาหา Adidas
อืม
นี่มันเป็นมูลค่าที่ มหาศาลมาก
ใช่
กองเชียร์อีกข้อหนึ่งก็คือนี่ฮะก็คือผมเคยสัมภาษณ์หลายคนที่เข้ามาจากหลายส่วน มีคนหนึ่งมาจากเมืองเอ็กซ์เตอร์เอ็กเซเตอร์เนี่ยเอ็กซ์เตอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เชียร์ทีมบ้านเกิดนี่แหละแต่เชียร์ทีม ที่สอง ก็คือลิเวอร์พูล
ครับ
อีกคนหนึ่งเชียร์ทีมที่สองเป็นแมนยู
ครับ
เงินที่ได้ มันลักษณะคล้ายกับที่โปบอกเมื่อสักครู่ก็คือซื้อแบบ ไม่ใช่ทีมที่เป็นบ้านเกิดฉัน
อืม
ทีมบ้านเกิดฉันซื้อแล้วนะแต่ฉันก็ซื้อทีมอย่างเมืองทองบุรีรัมย์ซึ่งเล่นดีถูกใจ
อืม อืม อืมอืม
แต่ภาพนี้มันไม่มีแล้วมันหายากขึ้นเรื่อยๆดีกว่า
อืม ยากมากทำยากมากพอกลับมาดูถึงเรื่องประเด็นของเรื่องเสื้ออย่างเดียวที่ว่าความแตกต่างระหว่างทีมลีกชั้นนำของโลกหรือว่าในไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นะครับอืม ครับ
ประเทศไทยอ่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่าช่วงประมาณสักปีสองพันสิบสองสิบสามเนี่ยหลังจากน้ำท่วมเอ่อประมาณช่วงน้ำท่วม
ครับ อืม
สมัยท่านรัฐบาลยิ่งลักษณ์อะนะ
ครับ
ก็ เอ่อทีมบริหารของลีกในยุคนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เราเหมือนกับเมืองนอกเขาพยายามอยากจะทำให้เราเนี่ยคลาสสิก เท่ไม่รกตาไม่อะไรซึ่งทางเจ้าของทีมทั้งหลายก็บอกพี่ครับกว่าผมจะไปหาเงินมาแต่ละโลโก้เนี่ย
อืม
ยากโคตรยากเลย
อ๋อ หมายถึงมาติดเสื้อเหมือนรถแข่งเนี่ยนะครับ
เอ
สปอนเซอร์นะครับ
อคือ เห็นใจพวกผมเถอะครับ
อืม ๆ
น้ำปลาน้ำพริก
<laughs>
อะไรเนี่ยแต่ละอันเนี่ย
กะปิกะปิ <laughs>
เออแต่ละอันเนี่ยมันทำให้ทีมเราเดินได้นะ
ถูก
แต่ถ้าท่านบอกโอ๊ยไม่ได้หรอกต้องอยู่เท่านั้นไม่เกินเท่านี้เท่านี้คูณเซนติเมตรเนี่ยนะแล้วไปเก็บเขาแพงๆสิก็คือเอาสิบโลโก้มารวมโลโก้เดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกทำไม่ได้หรอกครับพี่ ถ้าพี่บังคับเนี่ยก็ก็ตายหมู่อ่ะ
ในบอลอังกฤษเนี่ย บังคับเลยครับ ก็คือ หนึ่ง คาดหน้าอก
ถูก
สอง อยู่ที่ไหล่
ถูก
จบเลย ห้ามเกิน
เออ
แต่ที่เราเห็นเยอะ ๆ ก็คือฝรั่งเศส
อืม
จัดเต็มเหมือนบอลไทย ซึ่งถ้าวางดี ๆ อะมันสวยเขามองเรื่องฟอนต์อาจจะเป็นภาษา
อืม อืม
อาจจะไม่สวยก็ได้หรือเปล่า แต่ว่าในเรื่องของการเงินนี่มันสำคัญมาก
คือคือฝ่ายจัดการของลีกไทยอะสมัยนู้นสมัยนู้นจะชอบ
<laughs> เน้นนะครับทีมงานเน้นด้วยนะ
เน้นนู้นเน้นเน้น
สมัยนู้นนะเว้ยเออ
คือสมัยนู้นสมัยนั้น ก็ก็ชอบที่จะแบบเข้ามาจัดระบบให้อะไรให้แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็น
ครับ
formation เดียวกันอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกว่า พี่เชื่อผมเถอะบางเรื่องนะปล่อยสโมสรเนี่ย เขามีเอกลักษณ์ของเขาเถอะ
อืม
สโมสรที่เป็นสโมสรท้องถิ่นเขาก็อยากจะมีความสวยงามของเขา
ครับ
เคยไปแข่งกับสงขลา
อา
ปกติดูในทีวีได้จูงมัสคอตเด็กเดินออกมานะ
ครับ ๆ
สงสงขลาแม่งจูงวัว
<laughs> คลาสสิกอะ
จูง จูงวัวชนเดินก่อนแมตช์
<laughs>
แมตช์คอมอ่ะ
อา
เดินก่อนก่อนแมตช์คอมอ่ะกับเออ
ตือดือตือ ตือดือ ตือตือ
เออ
ตือดือ บัว บอเดินมาเออ
เออแล้วแม่งเท่ไหมอ่ะ
<laughs>
โคตรเท่อ่ะ
อืม ๆ
โคตรเท่อะไปแข่งยุทธยา เอ่อยุทธยาไม่ได้เดินจูงมัสคอตยุทธยาถือโรตีสายไหมครับ
อา
คือผม
โอ้
คือคุณจะมองว่า มันล้าหลังมันเสลอผมบอกนั่นคือความสวยงามคุณมองอะไร
อืม
คุณมองอะไรคุณให้เขาสร้างจากตัวตนเขาสิ
นี่เกมล่าสุดบอลลาลีกาที่เบติสครับ เขาไป เชิญแฟนบอลที่ถือตั๋วปีอายุ แปดสิบ กว่า
อืม
เป็นมาสคอตจูงมา โอ้โฮ คนชมทั้งโลกเลย
อ่า
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ
ใช่ แล้วผมยกตัวอย่างที่เป็นแบบ
เออ
local
ครับ
บางอันเนี่ยบางบางทีมเขามีความพร้อมอย่างเมืองทองเขาพร้อม
อืม อืม ครับ
เขาอยากจะจุดระเบิดกับเผาเผากระท่อมเอ่อ
อาๆ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
จุดไฟระเบิดนู่นนี่นั่นอะไรเรื่องของเขา
เออ ๆครับ
เดินมาแม่งปุ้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 งเนี่ยเอามันก็เท่เขาอะเขาเปิดร็อก
อืม ๆอืม ครับ
ทำไมคุณต้องไปไปบังคับเขาเปิดกาวกีฬา
อา
กีฬากีฬาปัญญาวิเศษ
อา ให้เลยนะอา
ให้ให้อะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกว่ามี
ๆ ครับ
format ดี
อืม
แต่ถ้าคุณอนุญาตให้เขา ทำบางอย่างในเอกลักษณ์เขาได้ มันก็เป็นกระส่วนของการเริ่มต้นของเขาเหมือนกันนะ
Sport Entertainment เพิ่มขึ้นมา
เออ เออ
อืม
อันนั้นขาที่ที่ที่สอง ขาที่สาม sponsorship
อา
ขาที่สามเนี่ยนึกไม่ออกจะนึกถึงขาสามก่อนคนทำทีม
<chuckles> กอล์ฟเหมือนกันนะฮะต้องนึกถึงผู้สนับสนุนก่อนไหม
ไม่ คือด้วยสูตรของผมอะ
ครับ
คุยกับนักกีฬาคุยกับผู้ปกครอง คุณอย่าเพิ่งไปฝันหาสปอนเซอร์
คุณเล่นให้ดีก่อน
อยู่ต้องเก่งก่อน เออก็ นึกถึงอ่ะถ้าเราอยากให้ตังค์ใครอ่ะ
ครับ
มันมีอยู่สองอย่างให้เพราะเสน่หาหรือให้เพราะว่าแบบอยากช่วยกับให้สองคืออยากให้สินค้าอยากให้โลโก้ฉันเนี่ยปรากฏต่อสาธารณะ
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเด็กเริ่มเล่นนะไปขอสปอนเซอร์บอกว่าขอเดือนละสองหมื่น กูอยากให้มึงเดือนละสองล้านด้วย ขอให้มึงเป็นแชมป์ให้ได้ก่อน
อืม
เนี่ยคือคือสิ่งที่มันมี
ฟุตบอลอะไร
วัตถุประสงค์ตรงนั้นไงนะ
ฟุตบอลมันก็ยาก
แล้ววัฒนธรรมของการที่จะ
เออ
need sponsorship เนี่ยมันกลายเป็นฝังเป็นรากลึกว่า
ครับ
ในสี่ขาเนี่ยเอาขาเนี่ยตั้งต้นก่อน
ครับ
แล้วเอาขาอื่นเป็นเป็นกำไร
ผิดไหม ครับ
ซึ่งผมพูดได้เลยขานี้คือกำไร
อืม
ใช่
ถ้าคุณยืนได้ด้วยสามขานั้นก่อนเนี่ยนะ ขาเนี่ยมามาน้อยกำไรน้อยมามากกำไรมาก
ครับ
แต่นี่ไม่ใช่ เพราะทุกคนมี connection หมด
อืม
ฉันรู้จักแบรนด์นั้นฉันรู้จักเครื่องดื่มนี้ฉันรู้จักสายการบินนั้นฉันรู้จักอันนั้นนี้ก็ขอ
อ่า
ขอแล้วได้มาแล้วก็เอาเงินที่ขอแล้วที่ได้มานั้นน่ะเป็น base
ครับ
expense
อ่า
คือขอมาปั๊บก็เป็น base ของการทำงาน
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีใครตั้งคำถามถามว่าปีหน้าเขาให้ไหม
เอามาก่อนเฉยๆโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงค่าตั๋ว
เอามาก่อน เออ ใช่
Merchandise เลย
ไม่ได้คิดถึง broadcast ด้วยซ้ำไป
ไม่ได้คิดตรงนั้น โอ้ broadcast เนี่ยสำคัญ
broadcast ยิ่งไม่คิดเลยเพราะอะไรรู้ไหม broadcast เพราะเอ้าเรื่องของคุณเรื่องของพี่แป้งเรื่องของ
นายกสมาคมไปจัดการ
เออเรื่องของพี่ออสสมยศฉันไม่เกี่ยวเธอหามาได้ด่าเขาอีกนะเขาหาไม่ได้ด่าเขาอีกนะ
อืม อ่า ใช่
ซึ่งอะไรว่าลีกเรามีคนดูประมาณนี้อยู่ไปบริหารยังไงถึงทำทำให้มันหล่นลงมา
อืมอืม
ผมอยู่ในวันที่ True ประมูล
ครับ
ลีกไทยลีกได้จ่ายปีละพันห้าสิบล้านบาทผมอยู่ในวันนั้น
ครับ อือหือนั่นแหละยุค
พันห้าสิบ
ยุคคุณวรวี
จำได้ไหมพี่บี
ครับใช่ผมทำข่าวอยู่
เออ
วันนั้น
พอถึงจุดจุดหนึ่งก็คือศูนย์ หลังจากโควิดมีปัญหาโน่นนี่นั่นกันมาผิดถูกไม่รู้ผมไม่รู้ใครผิดถูกยังรู้แต่ว่าจู่ๆคุณเอาพันห้าสิบล้านเหลือศูนย์เนี่ยมันกระทบนะ
ใช่ อืม
กระทบตั้งแต่หัวยันหางนะ อ่ะเสร็จแล้วอีกสามขาคุณก็กระล่องกระแลงพอลองพะแลง แล้วถามว่าในขณะที่ทุกคนมีปัญหาเนี่ย sponsorship เขาไม่มีปัญหาเหรือครับ
อืมอืมอืม
เศรษฐกิจเขาเขาดีหรือไงเขาถึงยังยืนต้องให้อ่ะ
ช่วงที่บอกว่าศูนย์นะครับโปก็คือได้ยินมาว่า คุณเอาของราคา ต่ำสิบมาขายร้อย
เออ
เป็นมันเหมือนกับว่าเป็นการบอกเลยว่าคุณภาพอะไรหรือเปล่าต่างๆด้วยหรือเปล่าที่มันทำให้มูลค่าเนี่ยมันลดลงมาหรือตอนนั้นเนี่ยมันเก่งจริงมันน่าดูจริงสำหรับบอลไทย
เออ อืม
ไม่มีใครตอบได้เหมือนกัน
ไม่มีใครตอบได้ แล้วก็พอด้วยความขัดแย้งทางด้านการกฎหมายหรืออะไรบางอย่างก็ทำให้มันเกิดการการสะดุดขึ้นมา
ครับ อืม
นี่ย้อนกลับมาที่ตัว sponsorship เนี่ยผมบอกว่าแทนที่ตัวนี้จะเป็นกำไรซึ่งอยู่นอกตงได้มากก็ได้มากได้น้อยก็ได้น้อยเนี่ยนะ
นอกตง อุ๊ย คำนี้ชัดเลยนะ ย่องนอกตง
อยู่นอกตงซะพอมันเอาไปอยู่ในตงปั๊บก็
<laughs> ครับ
ก็ก็ก็ชิกหายอะภาษาจีนก็เลยชิกหาย
อา <laughs>
มันก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่เราคิดอยู่ในใจเสมอว่าเวลาเราทำการค้าใดๆก็ตามเนี่ยเวลาลูกน้องเรามาเสนอว่าพี่ครับเราทำอีเวนต์นี้กัน
อา
นะเราทำอีเวนต์นี้กันเราจะจัดอันนั้นนะครับเราจะมีเอ่อบูธมาเท่านั้นเท่านี้นะอ่ะคุณอธิบายเรื่อง revenue อ่า format ให้ผมฟังทีถ้าเขาเริ่มต้นในบรรทัดแรกด้วย sponsorship
อืม
ผมบอกพอปิดคอมมึงออกจากห้องกูไปเดี๋ยวนี้เลย
ครับ อืม
คือคุณต้องเอารายได้ที่มันเป็น direct direct income ให้ผมดูก่อนเช่น product คุณดีอีเวนต์คุณดีถึงขนาดมีคนซื้อ
ครับ
ticket
อืม
มา
อืม
มีคนมาเช่าบูธ
ครับ
คุณตั้งใจขายสินค้าในงานได้เท่านั้นเท่านี้คือรายได้จริงที่เกิดขึ้นจริง
อืมอืม
ตามความดีงามของอีเวนต์ก่อน
อืม
แล้วคุณดีงามตามอีเวนต์แค่นั้นเนี่ยดึงดูดให้คนมาสปอนเซอร์คุณด้วยเอ่อเหล้าเบียร์โซดาสายการบินแบงค์ไม่ว่ากันเพราะว่าเขามีโอกาสให้และไม่ให้และที่บอกว่าให้นะให้เมื่อไหร่ก่อน
ครับ ให้ยังไง อา
ให้ยังไงให้เมื่อไหร่ก่อน
อืม ๆ ครับ
กี่ครั้งแล้วที่เราได้ได้ได้ผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
แล้วเราต้องไปไล่ขายเอออย่างนี้
ขาย อา
ก็ยากมาก
โอ้ มันหลายชนิดกีฬาเหมือนกันที่ว่าจะต้องไปไล่ขายของ คือได้แต่ของมา
ใช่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 
ได้แต่ของมา บาง บางที่ได้น้ำผึ้งมาครับ
ไม่รู้จะทำยังไงเลย
<laughs> โอ้โฮ น้ำผึ้งล้านหนึ่งอะครับ
เออ
โอ้โฮ ผึ้งต้องออก มากี่รอบไม่รู้โอ้โฮ
เรา เราเคยได้รับเราทางทีมของเราเคยได้รับ
ครับมีอะไรแปลกสุดพี่ ที่เคยได้รับมาเนี่ย
ผลิตภัณฑ์นม
โอ้โฮ
อันนี้ดี
ครับ
อันนี้ดีแต่ท่านไม่ยอมให้เราไปขายในตลาดได้เลยเพราะว่าท่านให้แพคเกจจิ้งมาแบบไม่พิมพ์อะไรเลย
อา อ๋อ
ขายไม่ได้นะแต่ว่าให้เลี้ยงเด็กของเราได้
ขายไม่ได้ โอเค
เราก็เลยเอาตรงเนี้ยให้กับทีมในเด็กๆในในโรงเรียนในสังกัดเราอะหมดก็ดีไปอย่าง
<laughs> ยูเป็น ยู เอส ที ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นนมผง
ใช่ ยู เอส ที ยู เอส ที
ยู เอส ที ต้องรีบกินอีกต่างหาก
ยูเอส ที
เออ
ช่วงนั้นนี่นักกีฬาตัวสูงนักเรียนตัวสูงปื๊ดเลย
แข็งแรง <laughs>
พอหลังจากไม่มีนมอ่ะเตี้ย
เริ่ม เออแรก ๆแข็งแรง
แต่ถึงถึงกระนั้นนะถึงกระนั้นเราก็มองว่าเป็นบุญคุณเป็นพระคุณมากๆ
อืม ครับ ๆ
ที่ได้มาเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะบางตัวก็ไม่สามารถไปผลิตเป็นเงินได้หรอกเนี่ยอ่ะนี่คือความพิกลพิการของทั้งสี่ขาแล้วถามว่า
อืม
ยังยังไม่ใช่ขาที่สี่เลย
จะทำยังไง ขาที่สี่เนี่ยสโมสร handle เองลำบาก
อ่า
สโมสร handle เองลำบากเพราะว่าลีกเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราเอากรรมสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของตัวสโมสรเราเนี่ยไปเล่ขายด้วยตัวเราเอง
อืม
เขาจะต้องเอาไปเป็นแพ็ค
ครับ
เหมือนกับซันเดอร์แลนด์ลีดเบอร์ลี่เนี่ยก็ขายไปแพ็คกับพรีเมียร์ลีก
อืม
พรีเมียร์ลีกเขาก็ให้ พรีเมียร์ลีกเวลาเฉลี่ยจ่ายค่า broadcast นี่ให้เท่ากันนะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นผลงาน คือใครผลงานดีก็ได้เติมอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่แต่ผมมองว่าทุก ทุกสมัยนะของบอลเนี่ยตั้งแต่นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์แต่ปิยพงษ์ผิวอ่อนนู่นนั่นนี่คือหรือเอ่อเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ทุกคนเนี่ยคือเป็นดาวเด่น
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่เขาเล่นเมื่อไหร่ที่เขาอยู่ทีมไหนเนี่ย มันได้รับการนิยมหมดเออเพราะสุดท้ายผมที่มองว่าไอ้สุดท้ายขาที่สี่คือเรื่องของตัวนักกีฬาเนี่ย
น่าดูอืม
เป็นขาที่ที่สำคัญรวมทั้งไอ้ขาของการ บริหารจัดการ ด้วยนะไม่มีเรื่องของการล้มบอลไม่มีเรื่องของการ
อืม
ผู้ตัดสินอะไรทั้งหลายเออเนี่ย
ล็อกสกอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือคือเนี่ยคือสิ่งที่มันเป็น เส้นทางที่ทำให้เสื่อมอะนะมา
อืม
คือ
มันเสื่อมทุกทาง
เนี่ยเนี่ยทุกเรื่องที่ว่ามาเนี่ยมันล้วนแล้วแต่แบบมาจากจุด
ครับ
เริ่มต้น เหมือนเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเรื่องของ ของความสามารถของทีม ความสามารถของทีมถ้าพูดง่ายๆว่า ถ้าเด็กเราดีเด็กเราชนะ
อืม
ไอ้ popularity มันมาเอง ค่าตั๋วมากหน่อยนิดหน่อยได้ เสื้อผ้าขายดี
ใช่
ตัว broadcasting เอาละไอ้ตัวตัวหลักเราไม่สามารถ handle ได้
ครับ
แต่ว่าไอ้ in-house ad เราทำได้ การทำตัวขายตัว การถ่ายทอดสดที่เป็น live broadcast ของเราใส่เบอร์สมาชิกอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยมันทำได้
อืม
ตัว sponsorship ก็จะดู มีความน่าไปขอเขามากขึ้น
อา
เวลาไปถึงปุ๊บเรายื่น portfolio ไปบอกตอนนี้อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ครับอันดับสามครับ จากหัวตารางหรือไม่ครับจากท้ายตาราง
ข้างล่าง
จะไปพูดยังไง จะไปพูดยังไงอ่ะ
<laughs> นับจากข้างล่างมาเออ
เออ จะไปพูดยังไงอ่ะ
ได้ที่ สาม จากข้างล่างมาโอ้เหนื่อย
ประมาณอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงอ่ะมันก็มาจากเรื่องเดียวกันก็คือคุณภาพนักเตะ
ครับ
ทีนี้ผมคุณภาพคุณภาพนักเตะคราวนี้ไปใหญ่ ระบบการวางแผนทีมระบบโค้ช เอ่อแต่ถึงกระนั้นทั้งหมดทั้งหมดทั้งปวงที่ว่ามา ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้แต่ต้องแก้แต่ต้องช่วยกันแก้ทั้งหมด ซึ่งผมก็เคยนำเสนอว่าเอ๊ะถ้าแก้ทั้งหมดเนี่ย คนที่มีอำนาจสำคัญที่จะต้องช่วยเราก็คือท่านนายกสมาคม
อืม
สามารถทำได้แต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งนะ ยังไม่เคยมีใครกล้าลองในสิ่งที่ผมเคยนำเสนอไป
ยังไงครับ?
เอ่อ อย่างเช่นตัวสนามเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสนามกีฬาคือไอคอนสำคัญของการเข้ามาดูบอล
ถูก
ถูกไหมแอนฟิลด์แอลโอลด์แทฟฟอร์ดล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญมากทำ museum ได้ทำอะไรได้แต่ประเด็นคือสนามในบ้านเรามันไม่ใช่สนามของสโมสร
อืมอา
โดยตรง
โอเค
สนามเนี่ยเป็นของอบตอบจจังหวัดกกท สมมุติก่อนว่าถ้าสนามเป็น asset หนึ่งของสโมสร
ครับ
สโมสร จะทำให้สโมสรมีมีความสามารถในการมีสนามของตัวเองได้ มันจะต้องได้รับการอุ้มชูช่วยเหลือจากลีก และก็ของสมาคม
อืม
พอสมควร
ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าทำได้ก็มันก็จะเป็นการพลิกฟื้นโฉมฟุตบอลไทยในอีกรูปแบบหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยเรื่อง
อืม
เรื่องของคุณภาพนักเตะ
ครับ
นะ
ซึ่งยากมากในกรณีนี้นะฮะ ยากมาก
ยากแต่ต้องทำ
ต้องทำข้อสี่นี่โชคดีตรงที่ว่าปีนี้
อืม
เอ่อ เอ เอส Play เข้ามาเป็นผู้ทั้งซื้อ ซื้อลิขสิทธิ์ก่อน
อืม
แล้วก็จ่ายค่าเหมือนค่าผลิตด้วย ดูแลค่าผลิต แต่แปลกก็คือเปิดให้คนดูฟรี
อืม
ซึ่งก็แปลกดีเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ได้มูลค่ามันไม่ไม่ มันไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่
คือเขามองว่า business พี่บีมันมี give and take
อือฮึ
เพราะบางเรื่องเองมันก็เหมือนจากจาก sampling อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเวลาเราเดินเข้าไปในห้างก็จะมีคนว่า ฉีดน้ำหอมไหมคะหอมหน้านู่นนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวนั้น
อ่า ครับ อืม
เพราะฉะนั้น เอ เอส เองก็คงจะกำลังจะต้องการที่จะสร้างลีกหรือการรับรู้ขึ้นมาแบบใหม่เหมือนกัน เพื่อจะสู้กับ ไอ้ตัวไอ้ broadcasting จากทั่วโลกมาเนี่ยซึ่งเราก็สู้ยากสู้เย็น
อ่า ครับ
ไม่แต่ตัวเขาเองเขาก็ขายสปอนเซอร์
ก็ขายในเรื่องของอันนี้ได้ก็คือสมาชิก
อ่าเขาขายสปอนเซอร์ใช่ เขาคิดว่าคือถ้ามี อ่าถ้ามีคนมาดูเยอะๆเขาก็ใครก็อยากมาเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ อืมเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดนะครับว่าอย่าดูลิงก์เถื่อนก่อน
อืม
อืม
โอ้
อย่างแรกเลยนะครับอย่าดูขอเลยนะฮะ
ขอเลย
อย่าเพิ่งดูแล้วก็เพราะว่าอันนี้มันคือสำคัญก็คือข้อที่สี่
ขอเลย อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยในระบบการเข้าไปเชียร์ฟุตบอลไทยก็ยังคงเหนื่อยอยู่เพราะข้อหนึ่ง
อืม
ข้อสอง และข้อสาม โอ้โห ทุกข้อเลย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่มันมีทางไปได้ วันนี้ทั้งพี่สาแล้วก็โปเชาได้บอกแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะ สำหรับ อี พี หน้ามีกันต่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอลไทยยังอยู่ อย่าลืมมาติดตามนะครับ Sport Nutrition Business ไขความลับโภชนาการกีฬา ผู้ชมในรายการเพียงใส่โค้ด Sport Unlock รับส่วนลดพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด สอง หก สี่ สาม หรือที่ ไลน์ แอด แอท แอเรีย สามสี่ศูนย์